สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์นะคะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง ศึกษาปัจจัยสิ่งแวดล้อมในการปลูกหน่อไม้ฝรั่ง พันธุ์บล็อกอินพรูฟเพื่อพัฒนาอุปกรณ์เพิ่มผลผลิตค่ะ ขออนุญาตเข้าสู่เนื้อหาเลยนะคะ
จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นแหล่งปลูกหน่อไม้ฝรั่งที่สำคัญของประเทศไทย พันธุ์ที่นิยมปลูกมากที่สุดนั่นก็คือ พันธุ์บล็อกอินบลูฟที่พบในจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นก็คือ ต้นหน่อไม้ฝรั่งมีการแตกหน่อและกิ่งก้านมากเกินไปค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างสภาพแวดล้อมกับหน่อไม้ฝรั่งพันธุ์บล็อกอินบลูฟ 2. เพื่อออกแบบและหาประสิทธิภาพของเครื่องเพิ่มผลผลิตหน่อไม้ฝรั่งพันธุ์บล็อกอินบลูฟ คำถามวิจัย 1. ปัจจัยแวดล้อมมีผลต่อขนาดของหน่อไม้ฝรั่งพันธุ์บล็อกอินบลูฟหรือไม่ 2. อุปกรณ์เพิ่มผลผลิตหน่อไม้ฝรั่งบล็อกอินบลูฟมีประสิทธิภาพหรือไม่ สมมติฐานการวิจัย 1. สภาพแวดล้อมมีผลกับขนาดของหน่อไม้ฝรั่งพันธุ์บล็อกอินบลูฟหรือ 2. อุปกรณ์เพิ่มผลผลิตหน่อไม้ฝรั่งพันธุ์บล็อกอินบลูฟมีประสิทธิภาพเพิ่มผลผลิตหน่อไม้ฝรั่งได้ ขอบเขตการทดลอง การกำหนดและการควบคุมตัวแปร สามารถแบ่งออกได้ 4 การทดลองดังนี้ การทดลองที่ 1 ศึกษาปัจจัยแวดล้อมในการปลูกหน่อไม้ฝรั่ง การทดลองที่ 2 ศึกษาความสูงของอุปกรณ์เพิ่มผลผลิตและคุณภาพของหน่อไม้ฝรั่ง การทดลองที่ 3 ศึกษาเส้นผ่าศูนย์กลางของอุปกรณ์เพิ่มผลผลิตและคุณภาพของหน่อไม้ฝรั่ง การทดลองที่ 4 ศึกษาความเข้มแสงผ่านอุปกรณ์เพิ่มผลผลิตและคุณภาพของหน่อไม้ฝรั่ง วิธีการดำเนินงาน ตอนที่ 1 ศึกษาสมบัติของดินในการปลูกหน่อไม้ฝรั่ง อุปกรณ์ตรวจวัดสมบัติดิน 1. ชุดทดสอบค่า pH และค่าธาตุ NPK ในดิน 2. เครื่องวัดความชื้นดิน 3. เครื่องวัดอุณหภูมิในดิน
วิธีการดำเนินการทดลองตอนที่ 1 ศึกษาปัจจัยแวดล้อมในการปลูกหน่อไม้ฝรั่ง วิธีการทดลอง 1 กำหนดจุดที่จะศึกษาและเก็บข้อมูลทั่วไปของดิน โดยตรวจวัดสมบัติดินบริเวณที่ปลูกต้นหน่อไม้ฝรั่งพันธุ์บล็อกอินพรูฟ 2 ตรวจวัดความสูงของหน่อไม้ฝรั่งที่พร้อมเก็บเกี่ยวโดยใช้สายวัดวัดจากโคนถึงปลายสุดและบันทึกผล ตอนที่ 2 การผลิตอุปกรณ์เพิ่มผลผลิตและคุณภาพหน่อไม้ฝรั่ง 2.1 ศึกษาความสูงของอุปกรณ์เพิ่มผลผลิตและคุณภาพหน่อไม้ฝรั่ง 1. ตัดท่อ PVC ที่มีความสูง 15 เซนติเมตร พร้อมตัดกระดาษสาให้ได้ขนาดพร้อมทั้งเคลือบด้วยน้ำยาใสกันน้ำและประกอบจนได้อุปกรณ์ดังภาพ 2. ออกแบบตามข้อ 1 แต่เพิ่มความสูงเป็น 20 และ 30 เซนติเมตรตามลำดับ วิธีการทดลอง 1 นำอุปกรณ์เพิ่มผลผลิตหน่อไม้ฝรั่งไปติดตั้งที่บริเวณโคนของต้นหน่อไม้ฝรั่ง โดยตรวจวัดหน่อไม้ที่เริ่มโผล่พื้นดินและมีขนาดเท่ากันดังภาพค่ะ 2. ตรวจวัดผลผลิตหน่อไม้ฝรั่งที่งอกพร้อมทั้งเปรียบเทียบความสูงและเส้นผ่าศูนย์กลางของหน่อไม้ฝรั่งทุกวันจนครบ 3 วัน 2.2 ศึกษาเส้นผ่านศูนย์กลางของอุปกรณ์เพิ่มผลผลิตและคุณภาพหน่อไม้ฝรั่ง โดยข้อที่ 1 ทำเหมือนดัง 2.1 2. ออกแบบตามข้อที่ 1 แต่เปลี่ยนท่อ PVC ที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 4 เซนติเมตรและ 6 เซนติเมตรตามลำดับค่ะ วิธีการทดลองทำเหมือนดังข้อ 2.1 เลยค่ะ 2.3 วิธีการศึกษาความเข้มแสงที่ผ่านอุปกรณ์เพิ่มผลผลิต และคุณภาพหน่อไม้ฝรั่ง โดยข้อที่ 1 ทำเหมือนดัง 2.1 และ 2.2 และข้อที่ 2 ออกแบบตามข้อที่ 1 แต่เพิ่มการเคลือบด้วยน้ำยาเคลือบใสจาก 1 รอบเป็น 2 และ 3 รอบตามลำดับนั่นเองค่ะ วิธีการทดลองก็ทำเหมือนดังข้อที่ 2.1 และ 2.2 ค่ะ ผลการทดลองตอนที่ 1 ศึกษาสมบัติดินในการปลูกหน่อไม้ฝรั่ง ตาราง 1 เปรียบเทียบสมบัติดินในแปลงปลูกหน่อไม้ฝรั่งพันธุ์ Block in Proof จากตารางเนี่ยสมบัติดินบริเวณที่ปลูกหน่อไม้ฝรั่ง Block in Proof มีค่าใกล้เคียงกันโดยมีอุณหภูมิดินเฉลี่ย 28 องศา ตามดังตาราง และตามแผนภูมิวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างความสว่างใต้พุ่มของต้นหน่อไม้ฝรั่งค่ะ
หน่อไม้ฝรั่งที่ครอบด้วยอุปกรณ์ที่มีความสูง 20 เซนติเมตรให้ผลดีที่สุด โดยพบว่าเมื่อเวลาผ่านไป 3 วัน มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 7.12 มิลลิเมตร และเมื่อเปรียบเทียบการใช้อุปกรณ์อื่น และเมื่อเปรียบเทียบกับอุปกรณ์อื่น จะได้ผลดังกราฟเลยครับ 2.2 ศึกษาเส้นผ่านศูนย์กลางของอุปกรณ์เพิ่มผลผลิตคุณภาพหน่อไม้ฝรั่ง จากตารางหน่อไม้ฝรั่งที่ครอบด้วยอุปกรณ์ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 4.5 เซนติเมตร ให้ผลผลิตที่ดีที่สุด โดยพบว่าเมื่อเวลาผ่านไป 3 วัน มีความสูง 31.25 เซนติเมตร และเมื่อเปรียบเทียบกับอุปกรณ์อื่น จะได้ผลดังกราฟครับ จากตารางหน่อไม้ฝรั่งที่ครอบด้วยอุปกรณ์ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 4.5 เซนติเมตร ให้ผลผลิตที่ดีที่สุด โดยพบว่าเมื่อเวลาผ่านไป 3 วัน มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 7.94 มิลลิเมตร และเมื่อเปรียบเทียบกับการใช้อุปกรณ์อื่นผลดังกราฟครับ 2.3 ศึกษาการเคลือบผิวกระดาษ อุปกรณ์ เพิ่มผลผลิตและคุณภาพหน่อไม้ฝรั่ง สุ่มเลือกหน่อไม้ฝรั่งที่เริ่มโผล่พ้นออกจากดิน และมีขนาดเท่ากัน แล้วนำอุปกรณ์เพิ่มผลผลิตหน่อไม้ฝรั่งที่มีการเคลือบผิวกระดาษต่างกัน ไปติดตั้งบริเวณโคนต้นหน่อไม้ฝรั่ง เปรียบเทียบความสูง และเส้นผ่านศูนย์กลางของหน่อไม้ฝรั่งทุกวัน จนครบ 3 วัน ได้ผลการทดลองดังนี้ครับ ต่อมานะครับจะเป็นการสรุปผลการทดลอง สมบัติของพื้นที่สำหรับการปลูกหน่อไม้ฝรั่ง ต้องมีค่าอุณหภูมิ ค่าธาตุอาหาร ค่าธาตุฟอสฟอรัส ค่าโพแทสเซียม ค่า pH และค่าความชื้นที่ใกล้เคียงกัน การใช้อุปกรณ์ที่ครอบได้ผลผลิตดีที่สุดคือที่มีขนาดความสูง 20 เซนติเมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง 4.5 เซนติเมตร สามารถเพิ่มผลผลิตและคุณภาพของหน่อไม้ฝรั่งได้ดี และตรงตามขนาดที่ตลาดต้องการ
วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ